ก่อนไปรับชมนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบดูหนังหรืออนิเมะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Zoom Platform ร้านรับหารหัสแอปดูหนังราคาประหยัด มีให้เลือกมากมายหลายแอป ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Premium เอช บี โอ Go Disney Plus Prime Video และ Bilibili ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิปไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ
อ๋อกาวบนมือ
แล้วการ์ดบนมือ
เออ
โอเคโอเคงั้นกูเริ่มงูเริ่มเถิดละ จั่วหนึ่ง อืม กลายเป็น ตัวนี้ตัวนี้ เทคก็เริ่มเทคก็เริ่ม จั่วหนึ่งจั่วหนึ่ง เทคคอตัวนี้ว่ะ เปิดห้า หยิบดูไหมวะ ไม่ต้องละมั้ง แล้วก็จบเทิร์นจบเทิร์น
จริง เอาเทิร์นจั่วหนึ่ง
จัดกล่องให้ตัวเองเออ
อืมไม่เลือกแบบว่าเอ้ยเอาใบบนกี่ใบบนลงล่างวะ <chuckles>
โอ้ อ่ะ เริ่มมากู assist เลย
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ย มีอะไรบ้างสิ
เจอมีเกรดสามหนึ่งใบเกรดสองสองใบเกรดสี่แล้วก็เกรดศูนย์เกรดศูนย์ อ่ะ ride
ตลกอยู่ตลกอยู่
skill ตัวเริ่ม จั่วหนึ่งแล้วก็ได้รับชิว quick ตีเลยแต่ตีไม่เข้านะเจ็ดพันตัวนี้มัน base เจ็ดพัน เศร้ายู
อ้าวเจ็ดพันเหรอ
เออ base เจ็ดพัน
ลองเข้าลองเข้า
เจอเข้าเฮ้ยคีพลัง van
เอ้ยไอ้เหี้ย
มันเข้าได้ไง
แบบ ไม่มีอะไรหนึ่งว่ะ อีกหนึ่งอีกหนึ่งโอ้ ไม่มีอะไรจริง
ผ่านเลย
เริ่มเถอะเริ่มเถอะ จวนหนึ่งจวนหนึ่ง กลายเป็นอะไรดีวะ กลายเป็นไอ้นี่ดีกว่า แล้วก็นี่เมื่อลงสนาม โซบาร์หนึ่ง แวนเป็นเมทัลบอกเทคทางเอาไปออนเรีย บวกหมื่นแล้วก็ยิงเรียผัดตรงข้ามหนึ่งใบไม่มีเนาะเรีย
อืมไม่มีไม่มี ได้บวกหมื่น
แล้วก็ สองหมื่นตีเลย
เข้าเลย
เช็ค อืมตีว่ะ
ซีล หนึ่งแดม
อีคิว
ลูปิน่าโอ้ยแต่ละตัว ผ่านแล้วเนาะ
อ่าแล้ว
ชึบ นี่มันตัวอะไร โอ้โหแล้วดู ไรอควาไม่มีเทค ลงตัวทิ้งจั่ว skill เอ้ยต้องจั่วหนึ่งก่อนไม่ใช่ทิ้ง จั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ อืม แล้วก็อควาบอกว่าใน turn คุณ van rear ถ้ามี unit อื่นอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกันจะบวกห้าพัน มันก็จะตีออกสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเลยเหรอ อู้ตัวบนมือกูขยะนะดิต้องจำใจปล่อยวะ
เช็คหนึ่งหนึ่งไร พลังแวนฮิวไม่ได้ หนึ่งแดม
หนึ่งแต้มโอ้ยมีแต่ตัวที่อยากเล่นนั่นเลย
ผ่านแล้ว
จบแล้วใช่ไหม
อืม
เริ่ม turn จวนหนึ่ง อืม กูเริ่มก่อนก็ต้องเป็น อืมเป็นซีลเลยดีกว่า ได้รับ ฟอร์ดหนึ่งไว้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเลื่อนลงมาหน่อย
แล้วก็เทคซีลเมื่อลงทั้งแวนและเลีย เปิดท็อปคอล อืม เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เล่นแบบเรียบๆไปก่อนดีกว่า
เรียบๆแต่แรงอยู่
เรียบเรียบ
เรียบจริงหรือเปล่า
เรียบเรียบเราไม่เท่ากัน
แล้วมึงดึงเน็กไทเลยไหมเราไม่เท่ากัน
แล้วก็เทคซีล
เราไม่เหมือนกัน
คาร์บาร์ นำเรียนหนึ่งใบหรือมากกว่าอายโส แล้วแวนการ์ดฝ่ายตรงข้ามลบหนึ่งหมื่น
เหลือศูนย์
เรียบเรียบคุณตีสาม wave เรียบเรียบผม มีแค่วันตี wave เดียวเราไม่เหมือนกัน
แล้วกูก็ตีเลยว่ะ อันนี้ตีเมื่อตีตัวเองให้เตงบวกสองหมื่นเมื่อตีเสร็จจะตาย
บวกหมื่นหรือเปล่า
ตัวเองบวกสองหมื่นแล้วตัวเองบวกหมื่น
สองหมื่นตีแวน อ๋อผู้ผิดบวกโดนยูนิตนี้จะตีบวกบวก ตีบวกหมื่น
บวกหมื่นกลายเป็นสองหมื่นนะเจอแล้ว
เวลาแต่ว่าอันนี้ตี จะตีสองหมื่น
ตีสองหมื่น โอ้โห เชีย
ยืนศูนย์
ยืนศูนย์ไง ลองปล่อยดูก่อน ไม่มีโอ้โหรีเซลาเต้ตกแดม
อันนี้ตีเสร็จอืมตายเลย แล้วก็ซีล ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เทคของทวินออเดอร์บวกพลังแวนตามฟอร์สบวกอีกหมื่นจะเป็นสามเอ็ดตีแวน
พี จี เลย ทิ้งคริ
เทคสองใด หนึ่งโอ้ ออกหักออกหัก อีกหนึ่ง ไม่มีอะไร อันนี้ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสามสองขีตีแหวน
สามหมื่นสาม อ่า ควิกคิวเป็นสองหมื่น ฮิวเป็นสี่หมื่น
อืมจบแล้วจบแล้ว
อู้มือเลยสามใบเข้าเทนจั่ว ไรเป็นเรเดีย ได้ฟอสหนึ่งใบไว้ที่แวนเลย จากนั้นลงเซตหน้าเมื่อลง skill เปิด top ห้า หาเกรดสาม ไม่มี สับกอง เราจะต้องลงตัวไปตีว่ะ ลงเรนเดียร์ แล้วก็ เซตหน้าบอกว่าถ้ามีตัวในแถวแนวตั้งเดียวกันจะบวก ห้าพัน อันนี้มันจะออก ยี่สิบหก อ่ะ ยี่สิบหก แวนการ์ด
ยี่สิบหก แวนเท่าไหร่
แวน แวนตีสามเอ็ดรวมฟอนต์แล้วเป็นสามเอ็ด
เป็นชิวหมื่นห้าจะเป็นยี่สิบแปด
โอเค สามเอ็ดตีแวน
มันจะเป็นต้องเข้าอ่ะ
เช็คสองได้ โอลิเวีย เอามาทำไม คริ คริแวน พลังแวนนั่นแหละ
อู้
เอามาให้เปิดไม่เจอ
จริง สองแดม
ดาเมจหนึ่ง อืม พลังแวน อีกหนึ่งใบที่ฮิวน้อยฮิวน้อย ปัก
อ่า skill เรนเดียร์จบการต่อสู้ ทิ้งมือสองใบ อะไรวะ แสดง top สิบ หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่ ห้า หก เอ้ย แปลกๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ ถ้าการที่แสดง normal unit ที่แสดงมีชื่อต่างกัน เลือกหนึ่งใบนำมา ride วะ เอาตัวนี้แล้วกัน อ่ะ เลือกหนึ่งใบนำมา ride เป็นโทรโค ได้ลบหนึ่ง ได้ force หนึ่งใบ เหี้ย เอาไว้ที่ van นี่แหละ โทรโขงเมื่อลง ประกาศชื่อ normal unit หนึ่งใบ เอา เอาไอตัว ตัวปลาปักเป้าอ่ะ ตัวที่มีสาม force แล้วบวกคิว แล้วก็ skill มันจะให้เปิดจนกว่าจะเจอตัวนั้น หรือเจอ normal ชื่อซ้ำ เจอละ ตัวนี้ นำขึ้นมือ แล้วก็สับกองการ์ด อ่ะ
ขนาดแท้
สามสามเช็คหนึ่งได้
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยืนยี่สิบสามอ่ะแต่ว่ากูมีอะไรจะมาบอกว่ะ กูขาดชิวห้าพัน
<laughs> กันไว้กันไว้
ขาดชิวห้าพัน
กันไว้กันไว้
กูกันไม่ได้
เช็คนะ
เจ๊งเลย
ไอ้เหี้ยเกมเร็วจัด
ขี้พลังแวนแล้ว
เออ
โอ้ย
โดนซ้ำเติม
โดนอีก
เออ draw
มึงดูมือกูดิ ดูมือกูดิ
โอ้
มึงดูเจ็ดเจ็ดสามสามใบแล้วก็สอง
ซิลเยอะซิลเยอะ
วัยรุ่นซีลอะเดี๋ยว
สองใบอ่ะ